สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ บรรยากาศ รอบเที่ยงแดดจัดแรงค่ะพี่น้องค่ะ เหมาะแต่แก่การตากมะม่วงแผ่นค่ะ มะม่วงแผ่นสาวบ้านฮีตากแบบหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ค่ะ ตากอยู่แค่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่งเฝ้าพี่น้องเอ้ยย้านฝนตกห่ำค่ะ แดดนี่จัดแรงแล้วล่ะค่ะ ได้การบักม่วงแผ่นแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้ แต่ว่าตกมาก็บ่ดีเด้อพี่น้อง บักม่วงสิเน่าค่ะ ก็เลยได้นั่งเฝ้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆพี่น้องเลยค่ะ แดดจัดเด้อค่ะมื้อนี้ รอบเที่ยง เป็นคือจั่งฝนสิตกนั่นแหละพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ด้านนี้ก็ฝนกำลังจะมาค่ะ แดดมาก ค่ะพี่น้อง ชมเลยค่ะ อีฟ้าก้อนนี้ค่ะ เป็นทางอื่นตกแล้วเด้อพี่น้องทางตะวันตกก็ตกค่ะทางใต้กับแจ้งจางปาง ตกเป็นหม่องเป็นหม่องเลยค่ะ ปีนี้อำเภอตะการแล้งจ้าพี่น้อง บ่ค่อยตกนะคะ ฝนทางสะบ้านสาวบ้านฮี channel ก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะกำลังครึ้มเข้าครึ้มเข้าค่ะหันแดดจัดดีปานหยังบัดนี้ครึ้มแล้วเด้อพี่น้อง ค่ะ พาชมมะม่วงแผ่นนะคะ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะนี่แหละพี่น้องตากไว้นะคะ ถาดเป็นถาดพันค่ะ ตากอีกสองแดดก็จั่งสิได้เก็บนะพี่น้องเนาะค่ะ มะม่วงแผ่นก็ได้ โอ้ยพี่น้องพู้นขี้ฟ้าก้อนนี่ตกแท้แล้วค่ะมื้อนี้บ่อยู่ทางใต้ครึ้มเข้าครึ้มเข้าแล้วพี่น้อง ค่ะ ตกแน่นอนเลย ค่ะ ท้องฟ้ากำลัง เจิดจรัสแจ่มแรงพี่น้องเอ้ยแดดโอ้ยร้อนเป็นร้อนค่ะ หนีไปไสก็บ่ได้ค่ะนั่งเฝ้าบักม่วงแผ่นพี่น้อง หนีก็ย้านฝนตกห่ำค่ะ ค่ะ ทางเทิงแลมาเด้พี่น้อง จะตกไม่ตกรอลุ้นกันค่ะ วันนี้ มาเด้อพี่น้องไผสิมาเก็บบักม่วงแผ่นซอยค่ะ ลมมาก่อนแล้วค่ะ สาววันนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเพิ่นสิตกหรือบ่ตกเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็สิได้ทำการเก็บบักม่วงแผ่นแล้วพี่น้อง ย้านฝนห่ำค่ะ เพราะว่าห่ำบ่ได้เด้อค่ะถูกอายฝนก็เมียเข้าแล้วพี่น้อง ถ้าเพิ่นจะแห้งเนาะค่ะเนาะ ตากหลายแดดเด้อค่ะจั่งสิแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ ลมวอยวอยมาแล้ว ลม ลมวอยวอย อากาศกำลังเริ่มผ่อนคลายลงแหน่แล้วค่ะ ก็ได้การตั้งแต่บักม่วงแผ่นนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คันฝนตกมาก็ตากบ่ได้ค่ะ นานได้เนาะค่ะพี่น้อง บักม่วงแผ่นเฮ็ดยากเดะค่ะพี่น้อง เหมือนว่าเฮ็ดน่ะง่ายค่ะ แต่ว่าตอนที่สิให้เพิ่นแห้งจนกรอบจนผอพู้นเดะพี่น้องจั่งเก็บได้ค่ะบักม่วงแผ่น แต่ว่าเฮ็ดบ่ยากแต่ว่าตากให้เพิ่นแห้งนั้นยากแรงค่ะ ถ้าบ่แดดอีหลี ม่วงแผ่น เพราะเราสามารถเก็บกินได้นานนะคะ ถ้าเก็บแบบว่า ถ้าตากแบบว่าแห้งคักคักนะคะ จะไม่ขึ้นราสีจะยังคงสวยงามค่ะ ค่ะ ค่ะจั่งพบพ้อกันใหม่ในในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ